แนะนำครับร้านเติมเกมมาลูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า 140,000 คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน 100% ฮะลองไปเติมกันได้นะครับ
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับ10 แผนแรกครับสอนวิธีหาแล้วก็รีวิวแผนไปในตัวจะมีแผนไหนกันบ้างเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกครับมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่นี่ฮะ 3F Super Liga ตรงนี้แหละครับแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะทีมแรกของเรานี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา 5 4 1 แผนนี้เน้นการสวนกลับเร็วครับแล้วก็เน้นการครองเกมครับต่อบอลก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะใครสายต่อบอลแผนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแผนหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะฮะก็ลองไปเลือกและลองไปเล่นกันดูนะฮะ นี่ฮะต่อมาฮะแผนที่2ครับมาที่นี่เลยครับยุโรปนะฮะมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาเลือกที่ประเทศนะฮะเลือกที่ประเทศครับประเทศนี้ครับชื่อเสียงโด่งดังครับนี่ฮะประเทศอังกฤษนะฮะนักเตะดีๆเพียบเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะพอกด default ครับแผนก็จะเป็นหน้าตานี่ฮะ5 2 3 ครับแผนนี้เน้นการออกบอลด้านข้างครับแล้วก็สวนกลับด้วยบอลยาวๆนะฮะของกาเรธ เซาเกตก็บอกได้เลยฮะว่าใครที่ชอบเล่นบอลยาวๆสวนกลับด้านข้างเปิดโมงนี่แผนนี้ถือว่าสุดยอดเลยเลยฮะก็ลองไปปรับใช้กันดูได้นะฮะกองหน้าตรง LWF RWF สามารถปรับเป็น SS ได้ด้วยนะฮะลองไปปรับกันดูได้นะฮะต่อมาฮะแผนที่3ครับมาที่แอฟริกานะฮะ นี่ฮะแล้วก็แอฟริกามันไม่มี choice อื่นครับก็ต้องเลือก choice แรกเนาะเลือกที่ประเทศครับแล้วก็มาที่ประเทศนี้เลยฮะเดี๋ยวเลื่อนลงมานี่ฮะ นี่ฮะเลือกประเทศนี้พอกด default ก็แผนจะเป็น 4 2 2 2 ครับแผนนี้ก็เน้นไปที่การใช้บอลยาวแล้วก็เปิดโหม่งถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละฮะแผนนี้หานี่ฮะ RMF ตัวเปิดบอลแม่นๆครับอย่างนี่ฮะเทรนต์เอาไปยืนตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็น เดวิดแบ็คแฮมก็โอ้โหบอกได้เลยว่าแผนนี้นี่จะอันตรายมากๆเลยแหละฮะกองหน้าสามารถปรับเป็น SS ได้ครับส่วนตัวเนี่ยคิดว่าปรับเป็น SS สักคนก็น่าจะค่อนข้างโอเคนะฮะลงมาช่วยรับบอลก็ถือว่าดีเลยฮะแผนนี้ ต่อมาแผนที่4ครับเข้ามาที่เซาท์อเมริกานะฮะ นี่ฮะเข้ามาที่เซาท์อเมริกาฮะแล้วก็มาที่ทีมนี้นะฮะลีกนี้ฮะ นี่ฮะอันที่4 1 2 3 4เนี่ยอันนี้นะพอกดมาแล้วครับแล้วก็มาเลือกที่แผนนี้เลยฮะ แผนนี้ครับไหนอยู่นี่ฮะสีเขียวๆตรงกลางเนี่ยฮะนี่ฮะเลือกมาเลยฮะพอเลือกมาแล้วพอกด default ครับแผนจะเป็นหน้าตา 3 1 4 2 ครับส่วนตัวคิดว่าแผนหลัง3แบบนี้คือหน้าตาค่อนข้างโหดนะเน้นการสวนกลับเร็วครับแล้วก็ต่อบอลเนี่ยถือว่าแผนนี้ทำได้ค่อนข้างดีครับหาตัวที่ครองบอลดีๆต่อบอลดีๆครับแผนนี้จะสมบูรณ์ perfect มากๆเลยแหละฮะนี่ฮะตรงกองหน้าเนี่ยปรับเป็น SS สักคนก็ถือว่าไม่เลวเลยนะฮะลองไปปรับเล่นกันดูได้นะฮะ ต่อมาฮะแผนที่5ครับมาที่เอเชียกันบ้างครับ นี่ฮะมาที่เอเชียเนาะ แล้วก็มาที่ AFC Champions League ตรงนี้ฮะแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย เนี่ยทีมน่าจะอยู่ข้างล่างนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ล่างๆโอเคครับเจอแล้วพอเลือกมาแล้วพอกด default ครับแผนจะเป็นหน้าตา 4141 ครับแต่ว่าโอ้โหแผนเนี่ยมันหน้าตาคล้ายๆกับ 433 มากๆเลยฮะส่วนตัวคิดว่าแผนนี้ก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยฮะตรง LMF เนี่ยไม่สามารถปรับเป็น SS ได้นะฮะก็ส่วนตัวคิดว่าแผนหน้าตาแบบนี้ค่อนข้างโอเคไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มเนาะเน้นการออกบอลด้านข้างครับแล้วก็เปิดโหม่งถือว่าทำได้ดีเลยแหละฮะต่อมาฮะแผนที่6ครับมาที่ North America นะฮะนี่ฮะมาเลือกที่ประเทศครับด้านล่างสุดเนาะ แล้วก็มาที่ประเทศนี้เลยฮะ1 2 3 4 5น่าจะนี่ฮะทีมนี้เลยโอเคครับพอเลือกมาแล้วพอกด default แผนจะเป็นหน้าตา 5 2 2 1 ครับส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างชอบเนาะเพราะว่าแผนนี้เนี่ยเน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวครับแล้วก็ออกบอลด้านข้างถือว่าทำได้ดีเลยแหละฮะหากกองหน้ามงดีๆครับหา LMF RMF เปิดบอลแม่นๆก็ เดือดไม่รู้จะเดือดยังไงแล้วแหละฮะโอ้โหสุดๆไปเลยแหละครับตรงนี้นี่ฮะตรง DMF 2 คนนี้ปรับเป็น CMF สักคนก็ถือว่าไม่เลวฮะต่อมาฮะแผนที่7ครับเข้ามาที่เซาท์อเมริกานะฮะ นี่ฮะแล้วก็มาที่อาร์เจนตินาลีกครับนี่ฮะลองสุดท้ายเนาะแล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะทีมที่3เนาะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอเอามากด default เนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา 4141 ครับตรง CMF 2 คนตรงนี้ครับสามารถปรับเป็น AMF ได้นะฮะใครชอบเล่น AMF ก็ปรับเป็น AMF ได้เลยนะฮะแผนนี้ก็เน้นไปที่การออกบอลด้านข้างแล้วก็เปิดโหม่งถือว่าทำได้ค่อนข้างดีฮะหรือว่าจะให้ AMF ทั้ง2คนเนี่ยขึ้นมาแล้วแทงทะลุช่องก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะฮะแผนแบบนี้ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างหลากหลายครับลองไปเล่นกันดูได้นะฮะถือว่าโหดเลยทีเดียวล่ะฮะ ต่อมาฮะแผนที่8ครับมาที่นี่เลยฮะเข้ามาที่ยุโรปนะฮะ แล้วก็มาที่นี่ฮะซีเรีย BKT ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ แล้วก็มาเลือกที่ทีมนี้เลยฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอมากด default แผนจะเป็นหน้าตา 3 4 3 ตรงนี้มี SS 2 คนครับส่วนตัวไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะฮะ SS เนี่ยมันไม่สามารถปรับเป็นตำแหน่งอื่นได้แล้วด้วยนะฮะแผนนี้ก็เน้นการสวนกลับเร็วครับแล้วก็ต่อบอลทำได้ค่อนข้างดีครับใครชอบต่อบอลสวนกลับเร็วแผนนี้ถือว่าโคตรจะดุดันอีกเช่นกันนะฮะ SS 2 คนนี่ตัวโหดๆเนี่ยตำแหน่ง SS นี่เยอะมากๆเลยแหละฮะ ต่อมาฮะแผนที่9ครับนี่ฮะเข้ามาที่ยุโรปนะฮะ มาที่ลาลิก้าสเปนแหละฮะนี่ฮะมาที่นี่เลยฮะ พอมาที่ลาลิก้าสเปนเลื่อนลงมาครับนี่ฮะของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับปรับมาพอปบกับปรับ default เนี่ยแผนจะเป็นหน้าตา 4-3-1-2 ครับมี AMF 1 คนครับแหมแผนนี้ก็เน้นไปที่การครองเกมแล้วก็ออกบอลด้านข้างครับใครที่ชอบเล่นกลางแน่นๆแบบนี้ครับแล้วแผนแบบนี้ก็เป็นที่นิยมค่อนข้างมากๆเลยฮะสำหรับช่วงนี้นะทำชิง 1-2 นี่ถือว่าน่าสนใจเลยแหละฮะของราชันชุดขาวเนาะลองไปเล่นกันดูกลางรับแบบแน่นๆเลยฮะต่อมาฮะแผนสุดท้ายแผนที่10ครับมาที่ยุโรปนะฮะแล้วก็มาที่นี่เลยฮะ อิตาลีลีกนะฮะแล้วก็มาที่ทีมนี้เลยครับไหนเอ่ยนี่ฮะ นี่ฮะพอเลือกมาแล้วเนี่ยพอเอามากด default ครับแผนจะเป็นหน้าตา 4 3 2 1 ครับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ครับโอ้โหบอกได้เลยว่ารับแน่นๆนะตรงกลาง <laughs> เจาะตรงกลางยากมากเลยฮะแผนนี้ก็เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวๆครับหรือว่าต่อบอลสั้นแผนนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะฮะถือว่ายืดหยุ่นเลยฮะใครที่ชอบเล่นแบบนี้ก็ลองไปปรับกันดูได้นะฮะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ